นี้เดี๋ยวพาไปติดตามการผลักดันเมืองเก่าสงขลานะคะให้เป็นไปสู่เมืองมรดกโลกนั่นเองค่ะซึ่งรองนายกรัฐมนตรีพัชรวาทนะคะก็เผยที่ประชุมคณะกรรมการชาติเห็นชอบดันเซพื้นที่เมืองเก่าสงขลาเข้าสู่บัญชีรายชื่อเบื้องต้นของศูนย์มรดกโลกค่ะ
ค่ะ อืม
พลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมประชุมคณะกรรมการแห่งชาติว่าด้วยอนุสัญญาคุ้มครองมรดกโลกครั้งที่หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดโดยมีนายเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมพร้อมด้วยตัวแทนจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องข่าวรวมพลตำรวจเอกพัชรวาทเปิดเผยกว่าที่ประชุมเห็นชอบให้การนำเสนอแหล่งสงขลาและชุมชนที่เกี่ยวเนื่องริมทะเลสาบสงขลาเข้าสู่บัญชีรายชื่อเบื้องต้นของศูนย์มรดกโลกและมอบหมายให้สำนักงานนโยบายและแผนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในฐานะฝ่ายเลขานุการและก็หน่วยการประสานงานกลางอนุสัญญานำเสนอเรื่องต่อคณะรัฐมนตรีเพื่อพิจารณาให้ท่านต่อรอบการนำเสนอคณะกรรมการมรดกโลกโดยการประชุมสมัยสามัญครั้งที่สี่สิบหกที่จะมีขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ที่กรุงนิวเดลีสาธารณรัฐอินเดียค่ะ
สำหรับการนำเสนอแหล่งสงขลาแล้วก็ชุมชนที่เกี่ยวเนื่องค่ะริมทะเลสาบสงขลาก็ประกอบด้วยเซพื้นที่นะคะหนึ่งก็คือเมืองโบราณพังยางเมืองโบราณพะโคแล้วก็เมืองโบราณซี่ยังค่ะสองเนี่ยเมืองโบราณสทิงพระสามเมืองปอมขายสิงกอราที่เข้าแดงแล้วก็แหลมสนค่ะเซก็คือเมืองเก่าสงขลาที่บ่อยางนะคะครอบคลุมพื้นที่เซอำเภอก็คือได้แก่อำเภอระโนดอำเภอสทิงพระอำเภอสิงหนครแล้วก็อำเภอเมืองสงขลานะดำเนินการโดยมูลนิธิสงขลาสู่มรดกโลกซึ่งเป็นการรวมตัวของประชาคมภาคส่วนต่างๆในจังหวัดสงขลา มีวัตถุประสงค์ก็เพื่อนำเสนอแหล่งมรดกทางวัฒนธรรมที่มีความสำคัญในพื้นที่ค่ะ แล้วก็เป็นตัวแทนของการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมกับอารยธรรมอื่นๆ ตามเส้นทางการค้าทางทะเลเลียบแนวชายฝั่งกับนานาชาติตลอดระยะเวลานับพันปีค่ะ
เป้าหมายนะคะนอกจากจะส่งเสริมการมีส่วนร่วมของชุมชนตามแนวทางการดำเนินงานของพันธกรทันทกรณีอนุสัญญาแล้วก็ยังเป็นกลไกในการก่อให้เกิดแรงจูงใจค่ะในการสร้างความภาคภูมิใจความรักแล้วก็ความห่วงแหนต่อแหล่งมรดกของชุมชนรวมทั้งยังทำให้เป็นที่รู้จักและก็สนใจในฐานะแหล่งเรียนรู้และก็แหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของประเทศที่ได้รับการยกย่องตลอดจนช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจให้กับชุมชนและก็ภาคส่วนต่างๆที่เกี่ยวข้องทางทางตรงและก็ทางอ้อมด้วยค่ะ
ค่ะ นี่นะต้องบอกว่าในพื้นที่สงขลาของเรานะมีดีว่าได้คิดเลยใช่ไหมน้องด้ามีแหล่งทางวัฒนธรรมอารยธรรมแล้วก็รวมถึงแหล่งท่องเที่ยวชุมชนต่างๆหลังจากนี้เชื่อแน่นอนว่าถ้าหากว่ามีการผลักดันจากเมืองสงขลาเนี่ยเป็นเมืองมรดกโลกเนี่ย
อืม อืม ค่ะนั่นแหละ อืม ค่ะ อืม อืม
การเศรษฐกิจเนี่ยก็จะดีเกิดขึ้นในพื้นที่อย่างแน่นอนนักท่องเที่ยวชาวชาวไทยชาวต่างชาติก็จะลั่งไหลเข้ามาในพื้นที่เพื่อจะได้มาเยี่ยมชมความสวยงามของจังหวัดสงขลานั่นเองค่ะ
ใช่ค่ะ อืม ใช่ค่ะ